สวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทย รายงานตัวกันอีกแล้วครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านมาติดตาม สวนพริกของเฮียหลอด สวนพริกที่ดินเขามีปัญหาเพราะในดินมีเคมีที่เอามาทิ้งไว้ครับดินจะมีอาการเค็มเพราะปลูกทีไร พริกจะแงนพริกจะไม่โตพริกมันจะโทรมแล้วก็จะตายแต่เฮียหลอดได้มีโอกาสเอาโสมแดงมาฉีดมาดูครับว่าฉีดแล้วพริกเป็นยังไงครับสังเกตดูครับนี่ พี่น้องเกษตรกรลองสังเกตดูครับนี่คือพริก ที่ที่ตรงนี้มีปัญหาครับเพราะข้างล่างมันน้องเคยได้เอาเคมีมาทิ้ง แล้ว ปลูกพริกมันจะงานใจแต่ตอนนี้ได้ใช้โสมแดงดูครับสังเกตดูครับนี่อ่าดูครับตามมาครับ เห็นไหมครับว่ามันดกขนาดไหน อย่างนี้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกมั่นใจไหมครับว่าโสมแดงสุดยอดจริงๆครับ เอาละครับเอาเราระวังไปชนโสมแดงเขาครับ <laughs> ท่านเอ็ดดี้อุไรวงศ์ดีครับโอ้โหครับนี่ครับ อันนี้แม่ทัพ แม่ทัพพนัสนิคมครับโอ้โหครับก็เอาไปเดินไปดูด้วยนะครับเอาป๋าไปเลยครับโดดโดดโดดมาดูครับนี่นี่นี่ โอ้อันนั้นครับฝั่งโน้นนั่นท่านมือขวาของท่านเอ็ดดี้อุไรครับท่านดากอนสมวงศ์วงศ์ดีครับโอ้โห
ยกป้อง เออ
เป็นไงครับนั่นหล่อเหมือนเดิมครับดูหุ่นยังวัยรุ่นนะครับ <laughs> นี่ครับสังเกตดูครับมันมันมันดกทุกต้นนะครับเนี่ย โอ้โหครับนี่ดูดูว่านี่ดูความดกครับนี่ดู เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหดูนะครับน่าใช้ไหมครับเนี่ยดูนี่ดินดินมีปัญหานะครับสารเคมีใต้ดินครับครับดูครับนี่
เนี่ยเห็นไหมอ่ะมันจะนี่แล้วไม่เก็บออก
เนี่ยดูครับดูเนี่ยนี่ดกทุกต้นครับดูเดินมา
ตกมันต้องเก็บออก
เนี่ยครับอ่ากล้องต่ำลงหน่อยครับเนี่ยถ่ายนะครับเป็นไงครับ
ไม่เหลืออะไร โอ้ยอร่อย
ดูเลยครับมันทุกต้นนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิครับ ชัดเจนไหมครับ ครับผมก็ไม่ลองไม่รู้ครับโสมแดง สุดยอดจริงๆครับนั่นท่านนะก็ไอเอสดีอุไร โน่นโน่นโน่นโอ้โหมันเยี่ยมไปหมดเลยครับมันดกทุกต้นนะครับนู่นร้องเยี่ยมอยู่นู่นนะครับ ครับ
เยี่ยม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 
ครับผม เป็นไงครับพี่น้องเกษตรกรอันนี้ผมได้พามาติดตามสวน พริกของเฮียหลอดดกจริงๆครับเพราะโสมแดงมันเป็น อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโสมแดงจะช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ทำให้ดินเทร่วนทำให้ดินมีคุณภาพครับ ผลผลิตออกมาจึงเป็นจังซี่ครับชัดเจนไหมครับ
โอ้
เป็นไงครับนู่นโอ้โอ้โอ้อยู่นู่นเลยครับครับผม
ต้นต้นล้มหมดแล้ว เนี่ยดูสิดูสิแล้วต้นน่ะล้มหมดเลยเนี่ยล้มหมดแล้ว
ก็ ครับวันนี้ก็พามาติดตามแล้วครับ
เอาไม่ทันแล้ว
เป็นไงครับโน่นโน่นดูครับโน่น
อร่อยเอาไม่ทันแล้วเนี่ยล้มหมดแล้ว
เนี่ยดินมันมีปัญหาจริงๆนะครับดูนี่เจ้าของสวนยิ้มเลยดูความดกของพริกครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะครับที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยเกษตรกร ตัวจริงครับครับผม ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับโสมแดงรู้จักไม่รู้จนครับผมสุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ